พี่จินคะอย่างแพมทำเพจเสร็จแล้วเนี่ยจำเป็นต้องยิงแอดไหมคะ
การยิงแอดก็คือการโปรโมทอย่างหนึ่งเนาะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าเราทำเพจ Facebook เพื่อขายของหรือทำธุรกิจเนี่ยการสร้างเพจเนี่ยเขาให้แค่เพจมาเนาะไม่ได้ให้การเข้าถึงมาการที่เราอยากเพิ่มการเข้าถึงเนี่ยมันมีได้2อย่างคืออย่างคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราเล่าให้ฟังว่าคือการทำคอนเทนต์ให้คนเข้ามาติดตามแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยากให้คนเข้าถึงแบบเยอะๆเร็วๆเราต้องทำการโปรโมทการโปรโมทจำเป็นไหมเอาจริงๆคือจำเป็นเพราะว่าการที่เราทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราเข้าถึงคนเยอะเรายิ่งมีโอกาสสูงในการขายเนาะเพราะว่ายิ่งการตลาดบน Facebook มันเป็นโซเชียลมีเดียเข้าหาคนเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกค้าเรา หรือว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีความต้องการเขาเล่นมือถืออยู่ตอนเนี้ยเขาอาจจะยังไม่มีความรู้สึกหรือยังไม่มีความต้องการที่จะซื้อเราในทันทีฉะนั้นการโปรโมทเนี่ยมันเลยจะเป็นการไปหว่าน เพื่อคัดคนที่อยากซื้อสินค้าเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในธุรกิจเรา หรือทำให้เขามีโอกาสได้เห็นสินค้าเราแล้วเข้ามาติดตามและเข้ามาเห็นข้อมูลอื่นๆในธุรกิจเราหรือแม้กระทั่งเราโปรโมทไปเองเนี่ยเราก็ต้องคัดนะว่าเราจะโปรโมทอะไรออกไปเพราะว่าการโปรโมทออกไปแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงิน มันมีค่าใช้จ่ายเนาะฉะนั้นเนี่ยการโปรโมทเราถามว่าจำเป็นไหมมันจำเป็นแน่นอนแต่เราจะโปรโมทโดยไม่มีกลยุทธ์หรือว่าเราโปรโมทโดยไม่มีการวางแผนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มการโปรโมทเนี่ยเราต้องวางแผนก่อน
ตอนนี้แพมมีเพจแล้วแพมสามารถโปรโมทได้เลยไหมคะ
ก็คือว่าถ้าเราสร้างเพจขึ้นมาเนาะข้อดีของเพจที่ต่างจาก Facebook ส่วนตัวก็คือสามารถใช้เครื่องมือโฆษณาได้ก็คือเราสามารถโปรโมทได้ตั้งแต่วันแรกที่เราสร้างเพจเลยเครื่องมือของ Facebook เนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้หมดเลยสร้างโฆษณาเนาะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือแคมเปญแบบไหนก็คือสามารถทำได้เลยค่ะ